โอ้โห โคตรแหลก <laughs> โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ใน map คลาสสิกเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับผมตามเลเวลนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ 99 แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะได้เป็นพวกคอนเทนต์คลาส3กับเขาบ้างแล้ว <laughs> เป็น map หนึ่งนะครับผมตำนานโบราณกาลเนี่ยเขากล่าวไว้ว่าเป็นน้องๆกิฟฟิเนียนะครับผมตอนเซิร์ฟเก่าเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมเพราะว่าถ้าอย่างกิฟเนียเนี่ยเล่นได้ประมาณ 10M ใช่ไหม patch นั้นเนาะ patch เก่าอะ map นี้ก็จะได้ประมาณ 5-6M ป่ะผมจำไม่ได้นะผมไม่มั่นใจตัวเลขเท่าไหร่แต่ก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมจน ถูกขนานนามว่าเป็นน้องๆกิฟฟิเนียได้นะครับผมแล้วก็มีคนที่ฟาร์มแบบนี้ค่อนข้างจริงจังนะครับผม <laughs> แต่ว่า patch นี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเงียบเหงา <laughs> ไร้บอทไร้ผู้คนนะครับ <laughs> มีอยู่คนเดียวนะครับผมนี่ผมเล่นตอน 5:30 นะเนี่ยไม่มีคนเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะมาคุยเรื่องของสวมใส่หรือก่อนจะไปดูขยะเนี่ยผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตบ่นนิดนึงนะครับผมว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าตั้งแต่อัพ patch มาเนี่ยมัน lag มากเลยนะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมกับ map นี้ <laughs> นะครับผมคือเนี่ยนะมันจะแบบหน่วงๆนิดนึงนะครับผมแต่คือ map อื่นไม่เป็นนะเวลาเข้ามอหรืออะไรเงี้ยวิ่งแล้วก็ยัง ไม่หน่วงอ่ะแบบโหลดคนทันอะไรทันอะไรประมาณเนี้ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> แล้วต้องแก้ที่ตรงไหนก็ไม่ทราบด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยที่ผมเล่นเนี่ยตอน 3 โมงมีประกาศอันนึงมาครับผมสำหรับคนที่หลุดหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ได้พูดเรื่องปัญหา map lag เท่าไหร่นะครับผมแล้วเท่าที่ผมไปสังเกตอ่านจากคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยเห็นเขาว่า map การ์ด map อะไรพวกเนี้ยก็จะมี lag เป็นบาง map ด้วยนะครับผมที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่อะไรด้วยนะครับผมมันทำให้ขยะได้น้อยลงด้วยนะครับผมก็ไปดูขยะกันก่อนเลยแล้วกันนะผมว่าทั้งหมด10 กรัมแบบ lag ๆ <laughs> ผมได้เท่าไหร่นะครับผมครับผมและนี่ก็เป็นขยะทั้งหมดนะครับผม10 กรัมนะครับผมคลิปที่แล้วผมลืมพูดนะครับว่าเล่นไปกี่กรัมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> มีแต่ชีตอย่างเดียวนะครับผมชีตแล้วก็ สมุดเวทนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับชีต 2,000 นะครับผมแล้วก็มีสตอเนี่ยประมาณ40นะครับผมมีอาวุธอีกนะครับผมก็การ์ดได้มาใบหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผมผีเสื้อนะครับผมได้ตอนไป test map นะ <laughs> ส่วนขยะอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับอันนี้ผมเห็นคนตั้งรับอยู่ 1,500 นะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามีคนรับตลอดหรือเปล่าไม่รู้ว่าทำอะไรได้ด้วยเอาจริงตอนที่ผมเล่นเนี่ยค่อนข้าง lag นะผมถ้าเกิดไม่ lag มากเนี่ยผมจะ ได้เยอะกว่านี้อีกนะครับผมชุดแรกรวมใบเวทรวมอะไรด้วยแล้วเนี่ยประมาณนี้นะผมว่าไม่น่าจะมีคนรับอะไรนะครับผม 1.4 นะครับผมมีอยู่ 700K นะครับโยนไปอีกนะผมเมื่อกี้ 1.4 1.5 แล้วกันนะผมกลมๆนะขยะชุดแรกขยะชุดที่2นะครับผมก็อีก 1.4 นะครับผม 2.9 นะครับผมมีอยู่ 700K นะผมจำได้ท้ายอีก 380 ชิ้นนะครับผม ชุดไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเท่าที่ผมดู 650K นะครับผมประมาณ 3.5M นะครับผมโดยประมาณนะถ้าเกิดไม่แหลกนะผมว่าผมน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมเพราะว่าตอนไป test map หรืออะไรเงี้ยผมได้ประมาณ 380K นะครับผม drop ก็ประมาณ M นึงนะครับผมก็ถ้ามันได้ 4M เนี่ยมัน จะดีมากเลย <laughs> อ๋อแต่เห็นเขาว่ากันว่านะผมชีตเนี่ยมีคนรับนะผมชีต ไม่มีคนรับหรอกนะผมแต่ว่าตอนที่ผม ได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้น <laughs> เขาบอกว่าชีตเนี่ยตอนแรกมีคนรับอยู่นะครับผมประมาณ 2,500 หรืออะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมีคนรับจริงๆนี่ จะถือว่าเยอะมากเลยนะเพราะแบบโอ้ยมีมิก 60M อะไรเนี่ยก็ตามสภาพนะครับผมประมาณ 3.5 เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมต้องบอกเลยว่าน้อยกว่าตอนที่ผมมา test map อีกนะครับผมคือตอนที่ผมมา test map เนี่ยผมอัดของอัดอะไรพอสมควรนะครับผมคือได้ชีตเนี่ยประมาณ 230 ก้อนมั้งแต่อันนี้แบบของสวมใส่เท่านี้นะครับผมที่ผมอัดเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้มีฟรีเยอะที่สุดนะครับผมอัดไว้ประมาณ 380 หรือ 370 นี่แหละนะครับผมตอนมา test map นะแต่ตอนฟาร์มจริงๆเนี่ยผมใช้ฟรีประมาณ 350 นะครับผมไม่พอ 350 ไม่พอนะครับผมคือมอนเนี่ยตัวเดียวมันพอนะครับผมแต่ว่ามอนมันชอบอยู่เป็นกลุ่มนะครับผมมันก็เลยโดนหารถ้าใครคิดจะฟาร์มแบบนี้ก็ อัดฟรีค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมส่วนอาวุธเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับผมจริงๆผมตั้งใจทำเลยนะ <laughs> มีไหมอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง2ปีโกะกะจะทำ one hit นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยพอลองมาใส่ดูนะเนี่ย damage มันห่างมากเลยนะที่จะเป็น one hit <laughs> เซ็งเลยนะครับผมซื้อมาเกือบ M นะครับผมมันห่างไปหน่อยนะครับผมที่จะทำ one hit ผมก็เลยไม่ได้พยายามนะครับก็ ปล่อยไปนะครับผมแล้วถ้าเกิดจะใส่หอก ดูด mana ใช่ไหมไอตัวเนี้ยเป็นการ์ดทีจอยนะครับแพงมาก <laughs> ประมาณ 1M กว่าๆมั้งครับผมเท่าที่ผมดูนะตอนนี้ผมก็ 99 แล้วใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้ทำของนะครับผมแล้วก็อย่างคือเซิร์ฟมัน ไม่ใช่เซิร์ฟอะ map มัน lag มากนะครับผมก็เลยแบบหัวร้อนหัวอุ่นนะครับผมแบบ <laughs> ไม่ค่อยอยากทำของ <laughs> ผมว่าผมเป็นคนใจเย็นแล้วนะ แต่ว่า map นี้มันแบบมอนมันเป็นมอนตีไกลใช่ไหม แล้วเราติดลมอ่ะ มีอาการพวกติดลมติดอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้รบกวนขอ ABT ครับ ได้เลยโทนี่สตาร์คคือมันได้เยอะมากเลยนะ แต่แบบมัน lag มันอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยแบบไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผม ก็หวังว่านะครับผม คุณท่าน GM จะ แก้นะครับผม มองเห็นปัญหานี้บ้างนะผม ถึงแม้แบบนี้จะไม่มีคนก็เถอะ <laughs> ส่วนอื่นๆนั้นเหลืออะไรอีกไหม เหลืออะไรอีกไหม อ๋อ เสื้อนี่จริงๆต้องใส่อลิเซลนะครับผม มันบวกฟรี 10 นะครับ แต่ก็ไม่แพงนะ แต่หาคนขายไม่ได้ <laughs> ประมาณ M1 นะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยมีใครขายนะครับผม ตอนที่มีคนขายผมก็ไม่มีตังค์ <laughs> เอาไปทำหอกหมดนะครับผม ไหนจะทำหอกตรงชั้น1อีกนะครับผม ต้นไม้ลิง เปลืองสุดนะครับผม <laughs> ทำของมาแต่ก็ได้ขยะไม่ถึง 150 นะครับผม ได้ขยะไม่ถึง 150K นะครับ เลิกเลยนะครับ <laughs> เหลืออะไรอีกไหม อ๋อ ส่วนใครที่แบบไม่เคยมาฟาร์มจริงๆใช่ไหม เราจะฟาร์มหาชีสนะครับผม ชีสอันนี้แหละนะครับ มีอยู่อันเดียวนี่แหละ ขยะก็ไม่เก็บนะครับผม อะไรก็ไม่เก็บ ก็คือตีแต่ลุงขี่เมฆอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็เก็บชีสอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม ตอน test map เนี่ยผมลองแล้วนะว่าถ้าจะเก็บขยะไปด้วยเนี่ยไอเนี่ยคุ้มไหมนะผม ไม่คุ้มนะครับผม เพราะว่ามันแค่ 150 นะครับผม เนี่ยครับผม มอนมันจะอยู่เป็นกลุ่มนะครับ ถ้าฟรีเยอะหน่อยก็จะดีมากนะครับผม ไอขยะเนี่ยมันแค่ 150 นะครับผม ไม่ต้องเก็บหรอกนะครับ เก็บไอ ชีสนี่แหละครับไปขาย ขาดชีสอีก 40 โอ้โห โอ้เยอะเลยครับ เผื่อใครจะเอาไปตั้งขายนะผม 2,500 หรือ 2,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่า ไม่น่าออกนะ ผมว่าก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะผม เพราะว่าก็มีคนเคยมาขอซื้อเหมือนกันนะผมบอกว่าอันละ 1,700 นะครับ เขาบอกว่าแพงเกิน <laughs> เดี๋ยวร้านก็ 1,700 เลยจะให้ผมขายเท่าไหร่ โอ้ยพี่ผมโดนอีกแล้วอ๋อ ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะผมหนึ่งใน แมปที่ โอเคนะครับผมไม่น่าเกลียดนะสำหรับเรทนี้นะผมว่า ก็แบบเทียบกับคนที่เขาฟาร์มจริงจังที่แมกมาอะไรเงี้ยพวกพ่อค้าอะไรเงี้ยเขาก็ได้ประมาณ 6-7M นะครับผมนี่ก็ <laughs> ได้ครึ่งหนึ่งของเขา <laughs> จริงๆมันควรจะถึง 4M นะผมไม่น่าเลยนะ ไม่น่าแหลกเลยนะผม ก็ คงจะประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม มีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมยินดีรับฟังคำติชมทุกอย่างนะครับผมหรือว่าถ้าไม่สะดวกอะไรเนี่ยก็ inbox เข้าไปคุยกันที่เพจก็ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปเนี่ยผมก็อยากจะฝากกดถูกใจคลิปหรือว่ากดติดตามช่องสักนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผม ก็ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ มันเยอะซะเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยมันแหลกซะเหลือเกินนะครับเฮ้ย